สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกับอาจารย์สมชายอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะมาสาธิตการผสมพันธุ์กว่างนะครับ ตามที่ได้บอกกล่าวภายในคลิปครั้งก่อนๆนะครับ ว่าเราไม่มีอะไรที่จะปิดบังนะครับ อาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้ เราจะผสม กว่างด้วยแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ซึ่งกินอ้อยนะครับ กินอ้อยอย่างน้อยเจ็ดวันนะฮะหลังจากที่เราเอาออกจาก ขึ้นจากสู่อาหารมาแล้ว หรือแมสที่เราเพาะเลี้ยงมานี่คือตัวแม่ด้วงกว่างซึ่งเรา ใช้ผสมพันธุ์ในวันนี้นะครับมาดูพ่อพันธุ์กันครับพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นั้นเป็นลักษณะเช่นไรนะครับพ่อพันธุ์สมบูรณ์นั้น เช่นเดียวกันครับพ่อพันธุ์สมบูรณ์นั้นจะต้องขึ้นจากอาหารมาแล้วอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบห้า วันครับวันนี้เรามีพ่อพันธุ์ตัว ตัวโข่งมาเลยนะครับ
ใหญ่มากนะครับ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวโข่งซึ่งวันนี้บอกจัดว่าเป็นตัวใหญ่ ในสายพันธุ์กว่างเราเลยนะครับ ตรงนี้ วันนี้จะผสมโดยวิธีธรรมชาตินั่นแหละครับคือนำเอากว่างตัวเมีย ให้กว่างตัวผู้ขึ้นขี่นะครับ
ครับ
นะมันมีวิธีการดังนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับท่านไม่ต้องตกใจนะครับ โอ้ย วิธีการของเราก็คือ เอาแบบง่ายๆเลย ให้ท่านได้เห็นนะครับว่า เรา ใช้แบบธรรมชาติเป็นหลักวันนี้ต้องขอชาติใช้ ไม้มากระตุ้นให้ตัวผู้นั้นเกิดความ ตื่นตัวก่อนนะครับ นี่ครับเกิดความตื่นตัวแล้วนะครับพอตัวผู้ตื่นตัวเห็นครับได้ยินเสียงไม้ปั่นแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์นะครับได้ยินเสียงไม้ปั่นแล้วจะเดินลักษณะนี้ครับ
ก็ทำให้มันตื่นตัวนะครับอาจารย์
ตื่นตัวครับพร้อมครับนี่คือกว่างที่มี ความสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ดูนะครับ นี่ได้ยินเสียงไม้ปั่นกว่างแล้วก็จะเดินนะครับเนี่ยเดิน นะครับแล้วก็นำตัวเมีย ให้ผสมนะครับ โดยการ จับสอดแบบวิธีธรรมชาตินะครับ ครับ ตัวผู้ก็จะขึ้นขี่นะครับ
โอ้มันขึ้นไปเองเลยนะครับ
ครับ
ก็จับตัวเมียหรือดันตัวเมียให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ แล้วให้ตัวผู้เนี่ยขึ้นขี่เลย ตอนนี้ตัวเมียนิ่งครับอาจารย์ ยัง
นิ่งครับเริ่มนิ่งแล้ว
ยังนิ่ง ตัวผู้กำลังหามุมนะครับ
ดูนะครับกลิ่นสาวของ ของ แม่กวางนั้น จะปล่อยฟีโรโมนความเป็นสาวออกทาง ที่คอนะครับช่องคอนะครับ
อ๋อมันเลยเป็นดมที่คอนะครับอาจารย์
ครับไปดมที่คอนะครับนี่ครับ เริ่มนิ่งนะครับ ตัวเมียก็พร้อมเห็นไหมครับ พร้อมให้ผสม
อ่าระหว่างรอผมพาชมตัวผู้แบบชัดๆเลยนะครับอาจารย์
ครับให้ดูชัดเจน ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ประมาณ หกจุดเจ็ด เซน
เขาใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ตัวผู้ก็ กำลังเล้าโรม
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน ผมต้องจับกลับใหม่นะครับท่าน เพราะว่ามันผิดผิดด้านผิดธรรมชาตินะครับ
โอเค
อ่า
มาแล้ว
เราจะทำด้วยกันทั้งหมด สามถึงสี่ ครั้งนะครับ จะได้ตัวเมียที่พร้อมที่จะไข่แบบสมบูรณ์นะครับ กันพลาด นี่เป็นการผสมครั้งแรกของชายหนุ่มนะครับ ต้องทำทั้งหมดสามครั้งอย่างน้อยนะครับ
นะครับสามครั้งนี่ เราต้องเว้นระยะห่างจากระหว่างที่กำลังผสมพันธุ์เนี่ยนานขนาดไหนครับ
วันเว้นวันหรือ หรือสัตว์ประเภทนี้ก็จะผสมได้วันละครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ
หลังจากวันละครั้งนี่เราต้องให้อ้อยมันอีกใช่ไหมครับ
ให้อ้อยกินอย่างเต็มที่เลยนะครับ
โอเคหลังจากที่กินอ้อยอย่างอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับอาจารย์เนาะ
ครับอย่างน้อยหนึ่งวันครับ
หนึ่งวันแล้วค่อยเอามาผสมกันใหม่นะครับ
ครับ วันหนึ่งจะผสมได้ไม่เกินหนึ่งครั้งนะครับนอกนั้นเขาจะไม่ผสมละ มันเหมือนคนเออก็คือ คนก็คือ ไม่มีแรงอ่ะ
อ่าครับ
นะครับ
แล้วตัวตัวผู้นี่เราต้องใช้ตัวเดิมใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับใช้ตัวเดิมครับอย่าใช้ตัวอื่นเดี๋ยวจะเกิดพันว่าปัญหาคือไม่รู้ว่าพ่อพันธุ์ตัวไหน
โอเคครับ
มันใช้ระยะเวลาประมาณสัก สี่สิบนาทีถึงชั่วโมงนะครับสำหรับผสมนะครับ
โอ้นานมากนะผมนึกว่าจะประมาณสักห้านาทีครับอาจารย์
ไม่ครับไม่ครับประเภทนี้ไม่ได้เลย ตัวผู้วันนี้สมบูรณ์มากนะครับ
ครับ
ความยาว หกจุดเจ็ด เซนเอาแคลิปเปอร์มาวัดให้ดูครับ
เวอร์เนียเลยครับอ่าโอเคครับ
ว่าความยาวเท่าไหร่นะครับวันนี้ ความยาวของช่วงตัว นี่คือ พ่อพันธุ์นะครับ นะครับ โอ้โหความยาวถึง หกจุดแปด เซนนะครับ
บทใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากนะครับดูความกว้างของลำตัวครับ
ประมาณสองจุดแปด
สองจุดแปด
แปดกว่า
สองจุดแปดห้านะครับ
ครับ
สองจุดแปดห้าถือว่าโตครับ
ก็หลังจากที่กวางตัวผู้กับกวางตัวเมียเสร็จภารกิจนะแล้วก็จับแยกกันนะครับเพื่อให้บำรุงอาหารก่อน
แยกกัน เหตุผลคือบางครั้งอยู่ด้วยกันแล้วเมื่อไม่ผสมกันก็จะทำให้กว่างตัวผู้หนีบกว่างตัวเมียนะครับ หนีบกว่างตัวเมียบางครั้งถึงตายเลยนะครับ หนีบจริงๆนะครับ
นี่คือกวางตัวเมียนะครับแล้วก็แยกไว้เหมือนกันนะครับ นี่อาจารย์ก็ทำสัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
เมื่อเมื่อครบสามครั้งแล้วก็จะ เลี้ยงไว้อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับถึงจะนำปล่อยลงสู่ถังครับในคลิปต่อไปจะพาท่านพ่อแม่พี่น้องชมการปล่อยลงสู่ถังซึ่งเราจะนำอาหารซึ่งเราผสมเสร็จเรียบร้อย บรรจุลงในถังแล้วก็นำแม่พันธุ์กวางลงปล่อยและจะมีขั้นตอนดำเนินการ อีกหลายขั้นตอน ซึ่งผมเองนั้นจะนำมาเปิดเผย นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสำหรับบุคคลที่ จะดำเนินการเลี้ยงด้วงกว่าง ซึ่งผมเองจะให้ทุกคนดูในคลิปของผมแล้วสามารถนำไปเพาะเลี้ยงได้นะครับ โดยที่ไม่ได้จำกัดอะไรเลย วันนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเลี้ยงด้วงกว่างให้กับ พ่อแม่พี่น้องและผู้ชมทุกท่านนะครับ
สำหรับแฟนๆครับใครมีคำถามอะไรที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับกระบวนการผสมพันธุ์กวางหรือสงสัยตรงไหนนะครับว่าต้องเก็บไว้กี่วันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเค
หรือถามเข้าไปในเพจก็ได้นะครับ
ครับ
เราจะตอบคำถามท่านทุกคนนะครับในช่วงที่เรามีเวลาว่างนะครับ
ครับผม
ช่วงไหนที่เราเว้นว่างยังไม่ได้ตอบนั้นรอสักครู่ครับรอเราได้เปิดดูในเพจนะครับเราจะตอบคำถามท่านทุกคำถามโดยไม่มีอะไรที่ จะ ตอบท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นผู้สร้างเราต้องตอบได้เราจะเป็นผู้ที่นำความรู้สู่ท่านโดยที่ ให้ทุกๆท่านนั้น ได้เข้าใจถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ว่าทำไมด้วงกว่างธรรมชาติ จึงสามารถนำมาเพาะได้เพราะเราศึกษามันครับ แล้วเราก็จะเล่าเรื่องเป็นขั้นตอนไปนะครับมันอาจจะมีสักประมาณ แปดเก้า อี พี ก็แล้วแต่ในปีนี้ปีนี้ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับท่านอาจจะกินเวลานะครับดูเหมือนว่ามันไม่มีสาระแต่มันเป็นเนื้อหาของตัวเนื้องานจริงๆ ปีนี้ให้ละเอียดให้จริงๆครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปของผมนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ